โอเคใส่ฝาหน้านะครับ พอใส่ล็อกนี้แล้วนะฮะ ตัวล็อกฝาแล้วนะฮะทีนี้เอาดำมาใส่ครับ ครับปลดลงก่อนนะครับโอเค มันจะมีร่องอยู่นะฮะให้เล็งร่องให้ดีแล้วมันจะเป็นรางใส่เข้าไปง่ายๆครับ ใส่กระบอกหมึกเลยฮะ บิดขวาครับ โอเคครับ ยกขึ้นครับ ขั้นตอนนี้ใส่เบลครับ ให้สังเกตดูง่ายๆนะครับมันจะมีตัวกดนี่นะฮะกระเดื่องตัวนี้ นะฮะเวลาที่ใส่สังเกตถ้าดันไปแล้วติดก็เราก็ต้องเอามือข้างหนึ่งมายกตัวนี้ขึ้นนะฮะ ครับเกี่ยวไปก่อนครับ โอเคครับ เกร็งข้อมือหน่อยนะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆนะครับ ก่อนที่จะใส่เบลนะฮะ ให้โยกคันโยกตัวนี้ลงก่อนนะฮะ แล้วก็ถึงจะใส่เบลได้นะฮะไม่งั้นถ้าไม่โยกเสร็จแล้วมันจะติด นะฮะคันโยกตัวนี้ฮะเสร็จแล้วโยกขึ้นนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ฮะโอเค ครับผม ครับก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ชุดความร้อนครับ มันจะมีร่องอยู่นะฮะเป็นรางเหมือนกันนะฮะใส่ให้ดังกึ๊บเสร็จหมุนน็อต2ตัวครับ ครับโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับ ถ้าสนใจ ลองดูครับ